พามาดูเครื่องสำหรับดันน้ำ ขึ้นที่สูงนะครับ บนยอดเขา แนะนำปั๊มตัวนี้นะครับ ตาเพชร นี่คือชุดเริ่มต้นนะครับ ราคาถูก แล้วก็ สำหรับตัวเครื่องสี่จังหวะนะครับ น้องๆ Honda แนะนำใช้ ตราฉลามนะครับ ซึ่ง ผมทดลองใช้มาแล้ว หลายปีก็มีความนิ่มนะครับ แล้วก็ทนด้วย กำลังมาเต็มนะครับ หกจุดห้า แรง พอๆกับ Honda นะครับ ตัวนี้สามารถดันน้ำขึ้นเขาได้นะครับ รายละเอียดของตัวปั๊มนี่ก็เป็นปั๊มนิ้วนะครับ ดูดนิ้ว ดูดหนึ่งนิ้วออกหนึ่งนิ้ว แต่เรา ทดนะครับ ทดเหลือสี่หุนเพื่อความประหยัดนะครับ ออกเต็มนะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะเลย เครื่องยนต์ นิ่งเงียบนะครับ รุ่นนี้แนะนำนะครับ แนะนำจากประสบการณ์การใช้จริงนะฮะ ราคาตัวนี้นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท ตัวนี้ก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งมีความทนทานมากนะครับ ใช้ระยะยาว ปกติเป็นปั๊มพ่นยานะครับ แล้วก็เรานำมา สูบน้ำดันขึ้นยอดเขาในที่สูงๆนะครับ สามารถ ดันขึ้นเขาข้ามเขาได้เป็น เป็นกิโลนะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเก่าๆ หัวรถไถนะครับ คูโบต้า ปั๊มนิ้วครึ่ง ดูด นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ออกไป นิ้วสองนิ้ว นิ้ว นิ้วสองนะครับ นิ้วกว่าๆ เดี๋ยวพามาชมกันใกล้ๆนะครับ เป็นเครื่องรุ่นเก่าแต่ทนนะครับ แล้วก็ประหยัดดี นี่นะครับ ออก ที่แรกออกนิ้วครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ทดไป เหลือนิ้วเดียวนะครับ ขึ้นสู่ยอดเขานิ้วนึง ตัวนี้คลุมไว้นะครับ กันแดดกันฝน นี่นะครับ คูโบต้า ไม่แน่ใจ อ่า น่าจะเป็น เก้าจุดห้า ครับ เก้าห้า รุ่น เก้าห้า นะครับ เก้าแรงครึ่ง รุ่นเก่านะครับ แต่ประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องดีเซล แล้วก็ ขับปั๊มนิ้วครึ่งรายละเอียด โอ้โห น้ำเขาจะออกไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเขาเน้นอาศัยที่ว่าดันสูงนะครับ สำหรับ เกษตรกรที่ทำสวน บนเขาสูงๆดันขึ้นแท้งนะครับ ตัวนี้จะก็จะดันน้ำได้เยอะนะแล้วก็ชุดตัวนี้ก็จะพกพาง่ายนะฮะเบา โยกย้ายสะดวกนะครับ มาดูรายละเอียดของปั๊มตัวนี้นิดนึงนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นตราเพชร น้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง ลิตรต่อนาทีนะครับแต่จริงๆแล้วขึ้นสู่ยอดเขานี่ มันจะเหลือประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ลิตรต่อนาทีมันอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่า มันสามารถดันขึ้นเขา ได้ไกลและสูงนะครับ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะนะครับ ตอนนี้ได้ดันน้ำขึ้นมาแล้วนะครับสวนทุเรียนบนยอดเขา นู่นนะครับเดี๋ยวจะดันขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ด้านล่างก่อน แต่ดันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็น้ำเยอะนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ดันขึ้นไปข้างบนด้วยแล้วก็แบ่งไว้ตรงจุดนี้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ นี่นะฮะ สวนทุเรียนบนเขานะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ห่างจากปั๊มมาประมาณ สามร้อยกว่าเมตรนะครับขึ้นมาตีนเขา ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวผมจะ พา ขี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับขึ้นเขาไป ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู น้ำที่ดันสปริงเกอร์ขึ้นข้างบนเขานะครับ เอา โอ้ เอาติด ลื่นนะครับ เอาขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้ย โอ้ยลื่นนะครับ ได้มาครึ่งทาง มันลื่นตรงไหนเนี่ย อ๋อลื่นตรงนี้นะครับ ไปนะครับเดินไปดีกว่า โอ้ย นี่นะครับต้นทุเรียนเป็นต้นทุเรียนพื้นเมืองอยู่นะครับยังไม่ได้เสียบเป็นหมอนทอง อันนี้สายสายที่ขึ้นมานะครับ อ่ามันแล้วมันจะดันตรงขึ้นไป แยกซ้ายขวานะครับขึ้นไปข้างบนนู้น เดี๋ยว เราจะเดินไปตามทางนะครับ แล้วก็มาแวะดูต้นนี้แป๊บนึง ต้นนี้เสียบยอดนะครับเสียบข้างหมอนทอง ต้นอายุสามปีเสียบข้างหมอนทองนะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนยอดพันธุ์ ต้นตอเป็นพื้นเมืองนะครับ ไปต่อนะครับ โอ้ยเหนื่อย นู่นมีต้นทุเรียนอยู่นู่นนะครับ เลี้ยวนะครับ มาแล้ว ข้างบนนะครับถึงแล้วนะฮะนี่หัวสปริงเกอร์นะ หัวสปริงเกอร์แบบพอเพียงนะครับ สวนคนยาก สวนทุเรียนคนยากนะครับเดินขึ้นมาต่อ นะครับ เจอพริกนะฮะพริกที่ไม่ต้องปลูกพริกที่อร่อยที่สุดคือพริกที่ไม่ต้องปลูกครับ นี่แวะดูกันหน่อย อ่าโอเค นะครับสปริงเกอร์ นะครับ นู่นนี่ต้นหมอนทองเสียบยอดแล้วนะครับ มาดู ตรงนี้ หมอนทองครับเสียบข้าง นี่นะครับเห็นรอยเสียบ ขึ้นไปอีกนะครับ ข้างบนนะครับ หมอนทองครับเน้นหมอนทองเป็นหลัก ทำสวนทุเรียนกันบนเขานะครับที่นี่ สุโขทัย นี่นะครับ อตอนนี้ดันขึ้นเขามาความสูง ผมไม่แน่ใจนะครับความสูงนี่น่าจะประมาณ ความลาดชันประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็ ความสูงนี่ เอ๊ะไม่ เป็นร้อยเมตรนะครับ ร้อยกว่าเมตรได้นะฮะ ปั๊มสามสูบ หรือว่าปั๊มแรงดันนี่สามารถดันขึ้นเขาได้ สบายนะครับแต่น้ำเขาจะไม่เยอะนะฮะ น่าจะเป็นปั๊มที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการดันขึ้นเขา แล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับตัวนี้หลงลับแลนะฮะหินข้างมันจะเอียงหน่อย เดี๋ยวจะจัดทรงไว้ที่หลังนะครับ นี่ฮะ หมอนทองเสียบข้างนะครับ โอเคครับพามาชมกัน แค่นี้นะครับสำหรับท่านที่ ไม่เคยเห็นสวนบนเขานะครับ ส่วนท่านที่เคยรู้จักแล้วก็ผ่านไปนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับท่านที่ กำลังศึกษานะครับ จะปลูกบนเขาเพราะว่าบนเขานี่ดินเขาจะอุ้มน้ำนะฮะ ปลูกที่ราบเนี่ยมัน ระบบน้ำมันต้องเยอะต้นทุนมันสูงนะครับอันนี้ต้นทุนต่ำนะครับสวนทุเรียนต้นทุนต่ำ ยังไงก็ พามาชม เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ